เอาละครับผมมานะในเกมแรกครับคู่ที่สองครับ วี จี แล้วก็ อี จี ใครชนะเข้าไปเจอกับ ที วัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันไปฮะ เอมเบอร์ โอเวอร์ออน บัตรไรครับผมวางแล้วฮะ ระเบิดผ่านกันไปใส่ครับผมแล้วก็ขอย้ำต่อเฟิร์สบัตครับขอนั่น พี วาย จัดการฟลายแล้วตีใส่อาดิซี่ต่อฮะ อาดิซี่ถอยเข้าทาวเวอร์ไปฮะ พลังแห่งบัตรไร บัตรไรระเบิดไปยิงก้อยทีดับเบิลคิวเลยฮะ ใส่ต่อเนื่องครับผมแบบไม่หยุดนะฮะสตันบัตรไรสตันบัตรไรไปเรื่อยๆฮะเงินกับเลเวลนี้ยังห่างไปนะเรียบร้อย ยิงเดินมาซิลิกเชนไปเกาะโดนครีมผม หมดโอกาสฆ่าครับ แต่คนมาจะเอาครับผมไม่สนใจฮะทางด้านของคิงก็สแปมอัดเรื่อยๆครับอาร์เคนโบ จัดการนั้นสตอมไปได้ครับเป็นด้านของพอลเชดครับไลออนโดนอีกแล้วฮะไซเลนไปครับจ่ายสกิลไม่ได้แล้วก็ตายครับ
不用看着对我不会生气吧，哥哥？
สโมกแกงครับเจอเมดูซ่าตรงกลางไม่มีคนซ้อนนะซิลิเชนจับล็อกไว้มิติกแฟร์ลงไปละลายครับโพโยโย่ฮะ ของซาบายบอลลิ่งเปิดมาใส่ปลายครับผมบัตรไร้ลงย้ำต่อฟิงเกอร์ได้ฉีดไปครับผมแต่ด้วยความว่าเป็นสเตนครับเลือดเยอะฮะการก็สิบช็อตก็มายังทีเฮกเปิดไปใส่หน้าโนของเอมเบอร์เอมเบอร์โดนสตันย้ำต่อและเอมเบอร์โดดแซฟไปใส่เรมนั้นกระแทกเข้าไปตามหลังครับผมเรมนั้นออกมาวูคองกมานมาดอกนี้ผมเข้าไว้ก็มีวายดูดดูดครับสูบมานาไปต่อวูคองตีนั่นคลิปตายสต็อปปรับลงไปอีกทีครับผมเลเวลหกกระจายนั่นเอิร์ธสปิเตอร์ไปแล้วครับ ฝั่ง พี วาย ดี วาย ก็แยกย้ายผมแซฟไปหนึ่งทีผมเกือบตายครับ พี วาย ไลออน แซฟไปหนึ่งทีเซเลเชนหนึ่งจับล็อกไว้ครับ ด้านฝั่งนี้ใส่เตะผมเคยจัดการอีเลเว่นไปเรียบร้อย ออสวอร์ดเห็นมังกี้คิงโดดมาพอดีครับไต่ลงไม่ทันนะผมเรียบร้อยเลยฮะ แต่ค่าก็ดีวายครับ โอ้สตอมก็ต้อง บี เค บี นะเนี่ย บอลนิ่งเปิดมาวอลเช็คเดินไว้ครับ จับล็อกลงต่อครับผมมิติกแฟร์สวนไปแลกชีวิตกันหรือเปล่าเสียนั่นเดจิสครับผมจังหวะนี้ครับอาเบดเบอร์นิ่งบาลาดอัดเต็มข้อบอกเสือดีเวดีเล่นตายไปครับโซนเกตผมแข็งไว้เสือนั่นคลิงวิ่งใกล้ต่อโพโยซิลิเชนล็อกครับอาเบดกระโดดแซฟไปหนึ่งทีแรมนั้นดักหน้าต่อเซเดนโพโยโย่ครับด้านหลังนี้ว่าไงครับผมสามไอสามไอตีครับงานเข้าไปเซดีวายดีวายผมโดนอาเคนโมใส่เต็มข้อผมไม่รอดลาอาเบดไขอย่างหนักครับผมแรมนั้นลงมาถึงด้านล่างครับแซฟไปหนึ่งทีครับอาเบดดับเบิลคิวโดมิเนติ้ง ทีมไวครับ วี จี สุดจัดครับอาเบดครับในเพลนี้ครับสกอร์เป็น สิบเอ็ดต่อสาม ครับเงินนำอยู่ สี่เค ครับทางด้านทีม อี จี
Dire's top tower has some radiant shaped properties.
ตี tower ตรงกลางและ push กันต่อครับ Evil Geniuses ฆ่าชัด tower tier สามเลยฮะดุจัดครับเอมเบอร์ฮะอาเบด ไอเทมมาผมเป็นด้านตัวของดากอนสเกลครับ สตอม ซิลิเชนไปเรมแนกกระแทกย้ำต่อเซเลนเปิดสวนมาจังหวะนี้ครับ ด้านหลังนี้ว่าไงผมปั๊มยิงผ่านเข้าไปคลิปตายครับผมแต่เรื่องของออรีครับผมกับ พี วาย ไม่รอดครับ พี วาย ก็ค่ายลิงระเบิดฮะ double kill ของนั่นอาร์ดีซี บอลเลนิ่งครับผมปาดย้ำปาดต่อฮะ ปั๊มหนึ่งกันไว้เออร์สไปหยุดไปอีกแล้วรอบซิลิเชนลงต่อและเรมนั้นกระแทกเข้าไปในแนวหลังครับผมละลายไปเรียบร้อยครับเจอครับเฟรมการเผาแรงไหลต่อที่เอเลเว่นไม่รอดผมในนี้ยิงใส่น้ำฟลายฟลายตายผมโพยโยแยกล่างสู้ต่อเขาอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะเออร์สไปมาสะดุดสองแต่ก็ไม่ไหวผมเรียบร้อยโพยโยเมดูซ่าฮะ พี วาย ผมจะหนียังไงดี จี จี เวลเพย์ครับอีเลเว่นยี่สิบสองนาทีจบเกมไป อาร์ ดี ซี ปิดเกม double kill dominating
Goodbye, Radiant. Good night.
ของแท้ โอ้เอาเรื่องจัดๆครับผมทางด้านตัวของ Evil ฮะ Genesis ในเพลงนี้